สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ ICONSIAM ใครคะคนนี้ค่ะ
เออดาราครับแต่ยังไม่ดังนะครับ
เป็นดาราท่านหนึ่งค่ะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อชื่อเติ้ลครับ
อืม ออกมาออกออกคลิปมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ล่ะคะฝั่งนี้ ชื่ออะไรคะ
พวกหนูแดงค่ะพี่สาว
วันนี้เราจะพามาชมเอ่อบรรยากาศแบบว่าวันคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ ที่ไอคอนจะเป็นไงบ้าง ไป
มี
บรรยากาศดู
อยู่สตาร์บัคมั้ง แต่เมื่อกี้น้องอยู่แถวเนี้ยน้องบอก
อวยพรปีใหม่หน่อยก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ เออขอให้ปีใหม่ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ ยืนก่อนก็ได้
แล้วก็ร่ำรวยเงินทองครับเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะครับปังปังปุริเย่ครับแล้วก็ขอให้รอดพ้นจากอ่าปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับที่ตอนนี้กำลังมีสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ
ขออีเติ้ลได้เป็นสจวตครับ ฝากด้วยค่ะ
สาธุ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เย็นแล้วอ่ะ
เหรอคะ
ปกติชินกับหิมะครับ
โอ้ปกติ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างใน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สุขสยาม มีร้านเสื้อผ้าเยอะเลย เฮ้ย เราเคยมาคลิป ICONSIAM กันแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูก็กดทางซ้ายมือได้เลย นี่ ข้างล่างก็จะเป็นโซนแบบสุขสยามของกินเยอะมาก ไส้กรอก น่ากินมากเลย บรรยากาศร้าน
วันที่เราไป ICONSIAM นะคะ จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะคะ ซึ่งเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ ปีใหม่นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะจะมี คนเดินทางมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ
ไข่ม้วนไข่ม้วน
โซนสุขสุขสยามเนี่ยคือมีทั้งของกินแบบเยอะมากจริงๆ มีของกินของใช้นะคะ มีแบบงานหัตถกรรมงานนู่นนี่นั่นก็คือเยอะเหมือนกันมาจากเหนือใต้ออกตกเลยทุกคนต้องลองมากันดูนะคะ
นี่น้ำอ้อย มา ได้อะไรกินบ้างคะ
อ๋อ
ได้อะไรกินบ้างคะ
ว่าจะไปซื้อน้ำตาลสด
ถืออะไรอยู่อ่ะ
ยังยังไม่พอนะคะ เราต้องไปซื้อกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่นี่คือของกินเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
ของกินเยอะมากตรงนี้
ไปต่อ
นะให้เราไปซื้อข้าวหลามต่ออีก ทุกคน โอ้โห
ข้าวหลาม
ข้าวหลามร้านนี้นะคะ คือ ข้าวเหนียวเขาคือแบบเหนียวนุ่มมากนะคะ
นี่คืออะไรข้าวเหนียวปิ้ง
ร้อนๆ ข้าวเหนียวปิ้งอัญชันก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ตาลสด
น้ำตาลสดที่นี่กินแล้วก็สดชื่นมากเลยนะคะ แถมเหมือนจะมีเป็นเอ่อเนื้อตาลสดให้เราได้เคี้ยวกรุบๆอร่อยอีกด้วย
อันนี้มีขายนี่ด้วย นี่ นี่น่ากินมาก
ตลอดคลิปนะคะ ไม่มีคำพูดอื่นใดนอกจากน่ากินมาก
คนเยอะมาก
อร่อยมากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนมาลองเนี่ยเต็มไม้เต็มมือของจริงนะคะเนี่ย
เต็มไม้เต็มมือเลย ใช่ไหม มีคล้องด้วย
ถือไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว ที่นี่ยังมีโซนถ่ายรูปสวยๆอีกหลายมุมนะคะ ให้ลองมาถ่ายรูปกันด้วยนะ
เสาก็สวยสวย อ่าฮะ มีร้านอารยาด้วยนะคะ
เราก็ได้แวะเข้าไปซื้อกระเป๋านะคะไปเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ค่ะ
ของเยอะมาก อ่านะฮะ
วันนี้เราจัดไปหนึ่งเซตค่ะ สีชมพูสวยๆไปเลย ถูกใจคุณแม่มาก
นะคะเราก็มาร้านนารยาซื้อกระเป๋าให้คุณแม่แล้ว เราจะกลับบ้านกันนะคะ อ่ะ วันนี้มาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากครับ แล้วก็คนก็เยอะมากด้วย ดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ เออแดดไม่ค่อยเยอะแต่ว่าร้อนอยู่พูดจริงนะครับ <laughs> แดดไม่จัดแต่ว่าก็ร้อนอยู่ครับข้างนอก
อ๋อครับ
แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ออกมาจากบ้านแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้
อืม แบบว่าเพิ่งมาในรอบแบบว่าหนึ่งหนึ่งปีป่ะ
โอ้ ตั้งแต่เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้มาที่ ICONSIAM เลยครับส่วนมากก็ไปแต่แถวบ้าน
ค่ะ ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ก็
กดไลค์ก็
นุ้ยบอกให้ปิดคลิปนะครับ ก็กดหยุดได้เลยครับ <laughs> เอาหยอกครับ
ได้เหรอ
ไม่บายนะครับทุกคน เออ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่นะครับ ก็ Happy อ่า Merry Christmas ครับกับ Happy New Year กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็อย่าลืมอ่ากดติดตามช่อง Nui Gril นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่า หมดแล้วแหละครับ
นั่นแหละครับ มี บี ที เอส สายสีทองนะคะ มาที่ มาที่ห้าง ICONSIAM ได้เลยนะคะ รถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ นี่นะคะ มาจอดลงตรงสถานีตรงหน้า ICONSIAM ได้เลย อะไรคะ
เราจะไปรถไฟฟ้ากันเหรอคะ
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ไปรถไฟฟ้าค่ะ ลงกรุงธนค่ะ รออะไรคะ
เดี๋ยวจะพามาทัวร์นะคะ นี่ใครขึ้นมาก็จะโผล่มาตรงนี้เลย มีต้นคริสต์มาสด้วย วันนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พามาดูที่ ICONSIAM ช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะ
ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปและกดติดตามช่อง Nui Gril Channel มาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ Happy New Year ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ